กำลัง ตรวจบทลอกเทป เรื่องที่พูดกับนักศึกษาไทยที่ พาราณสีก็เพิ่งเสร็จไป นี่พอพูดถึงเมืองพาราณสีอาตมาภาพก็เลยนึกว่านำเอาเรื่องเมืองพาราณสีนี่มาเล่าให้โยมฟังต่อ เพราะมีเกร็ดความรู้ที่พึงทราบ เพราะพาราณสีนี่เป็นเมืองสำคัญ นี่ถ้าหากว่าเล่าเรื่องเกี่ยวกับเมืองนี้อาจจะทำให้โยม เห็นภาพเกี่ยวกับ พระพุทธประวัติ มากขึ้น แล้วก็ได้ทราบเหตุการณ์ต่างๆที่ช่วยให้เห็นภาพเชื่อมโยงเรื่องราวในพุทธประวัติได้มากขึ้น พาราณสีนั้นที่บอกว่าเป็นเมืองสำคัญ คือสมัยโบราณ เป็นเมืองหลวง ของแคว้นหนึ่งชื่อว่าแคว้นกาสี เรามักจะได้ยินแต่ชื่อเมืองพาราณสีแต่ว่าแคว้นกาสีเนี่ยไม่ค่อยได้ยิน เพราะเหตุว่าแคว้นกาสีตอนพุทธกาลนั้น ได้หมดอำนาจกลายไปเป็นส่วนหนึ่งของแคว้นโกศลไปแล้ว ก็เท่ากับว่าแคว้นกาสีเหมือนกับไม่มีแล้วมีแต่แคว้นโกศล แคว้นโกศลนี่เราได้ยินบ่อย ที่มีพระเจ้าปเสนทิโกศลแล้วก็มีเมืองหลวงชื่อว่าเมืองสาวัตถี แต่ว่าเมืองพาราณสีนั้น แม้ว่าจะได้มาตกเป็นเมืองขึ้นเป็นส่วนหนึ่งของแคว้นโกศลไปแล้วแต่ก็เป็นเมืองสำคัญมาแต่โบราณ โดยเฉพาะก็เป็นศูนย์กลางของการศาสนา อย่างศาสนาพราหมณ์หรือฮินดูนั้นน่ะ ก็ถือเอาเมืองพาราณสีเนี่ยเป็นสำคัญมาจนกระทั่งปัจจุบันนี้ แล้วในพุทธกิจ พระพุทธเจ้าก็แสดงปฐมเทศนาที่เมืองพาราณสีคือที่ ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน ที่คณะ โยมแล้วก็อาตมาภาพเองก็ได้เดินทางไปนมัสการแล้ว เมืองพาราณสีก็เป็นเมืองสำคัญแล้วก็ในอดีตกาลจะมีเรื่องในชาดกมากที่สุด ที่บอกว่าอตีเตพาราณสียัง ธรรมทัตเตรัชชังการเรนเตชาดกส่วนมากจะขึ้นอย่างนี้ คือจะพูดบอกว่าเมื่อพระเจ้าพรหมทัต ครองราชสมบัติอยู่ในเมืองพาราณสีเนี่ยชาดกส่วนมากจะเป็นอย่างนี้ แสดงว่าในสมัยก่อนโน้นก่อนพุทธกาลเนี่ยสำคัญมากทีเดียว ทีนี้อยากจะให้เห็นภาพกว้างๆของ เมืองพาราณสีเนี่ยท่ามกลางท้องถิ่นต่างๆของประเทศอินเดีย ในคัมภีร์พุทธศาสนาก็กล่าวถึงชื่อแว่นแคว้น หรือประเทศต่างๆที่สำคัญไว้ ที่มีมาในอินเดียแต่โบราณนั้นว่ามี16ประเทศหรือ16มหาชนบท ท่านใช้คำว่ามหาชนบท ในภาษาไทยคำว่าชนบทเนี่ยกลายมาเป็น บ้านนอกไปแต่ที่จริงในภาษาบาลีนั้นคำว่าชนบทเนี่ยหมายถึงว่าถิ่นที่มีประชาชนอยู่มาก เพราะฉะนั้นประเทศเนี่ยเขาก็เรียกว่าเป็นชนบท นี่ที่เป็นประเทศใหญ่เขาเรียกว่ามหาชนบทมหาชนบทเนี่ยมีกล่าวไว้16แคว้นด้วยกัน อาตมาภาพจะไล่ชื่อไว้และไม่จำเป็นจะต้อง จำอะไรเพียงแต่ว่าโยมอาจจะได้สังเกตเห็นชื่อสำคัญสำคัญที่ผุดขึ้นมา ใน16ชื่อนี้ด้วย ก็มีอังคะ มคทะ หรือมคธและกาสีโกศละหรือโกศล แล้วก็วัชชี แล้วก็มัลละแล้วก็เจตี วังสะ กุรุ ปัญจาละ อัสสกะ อวันตี มัชฌะสุรเสนะ คันธาระกัมโพชา16แคว้นเลย เนี่ยท่านบอกว่าเป็นมหาชนบทหรือประเทศใหญ่ แต่ มาถึงพระพุทธกาลจริงๆแล้วมันไม่เหลือ16แคว้นหรอกมันเหลือน้อยกว่านั้น ที่ใหญ่จริงๆก็มคธเนี่ยนิยมได้ยินเสมอพระเจ้าพิมพิสารแล้วต่อมาพระเจ้าชาตศัตรู แล้วก็ กาสีก็รวมอยู่ในโกศล กาสีโกศละก็เป็นเหลือแต่โกศละก็คือโกศล โกศลก็ที่มีเมืองพระสาวัตถีเป็นเมืองหลวงพระเจ้าประเสนทิโกศลครอบครอง แล้วก็ วัดชีก็เป็นแคว้นใหญ่ในพุทธกาลมีอำนาจมาก มัลละก็กลายเป็นเมืองเล็กๆไปแล้ว เจตีวังสะก็ไปใหญ่อยู่วังสะ กุรุปัญจาละก็เป็นเรื่องอดีตเนี่ยนะสงครามมหาภารตะยุทธอะไรนู่น ก็เป็นเรื่องเก่าไปแล้วกุรุปัญจาละเมืองเดลีก็อยู่ในแคว้นกุรุ ปัญจาละอัสสกะอวันตีก็ไปใหญ่อวันตี อวันตี เมืองโกสัมพี เรื่องของกามนิบาสิทถี แล้วก็คันธาระ ก็มาใหญ่ขึ้นมีชื่อเสียงมากขึ้นในหลังพุทธกาลอีกครั้งหนึ่ง นอกนั้นก็ไม่ค่อยมีชื่อเสียงอะไร นี่จะเห็นว่าแคว้นที่เราได้ยินเรื่องเกี่ยวกับพุทธประวัติบ่อยก็คือแคว้นมคธ แล้วก็แคว้นโกศล ในส่วนกาสีก็อย่างที่อาตมาภาพเล่าให้ฟังว่า ไปอยู่ในอำนาจของโกศลไปแล้ว ทีนี้เราก็จำกัดเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวกับพาราณสี ที่อาตมาภาพบอกว่า พาราณสีเป็นเมืองหลวงเก่าของแคว้นกาสี ซึ่งได้มาเป็นส่วนหนึ่งของแคว้นโกศลไปแล้ว และแคว้นโกศลก็มีเมืองหลวงชื่อว่าสาวัตถีในที่นี้ก็จะมาพูดถึงเรื่อง การที่ว่าเมืองพาราณสีหรือแคว้นกาสีเนี่ย ได้มากลายเป็นส่วนหนึ่งของแคว้นโกศลในประวัติศาสตร์ แต่ก่อนที่จะเล่าเรื่อง ก็อยากจะพูดถึงชื่อเมืองสักหน่อยชื่อเมืองพาราณสีเนี่ย นักประวัติศาสตร์หรือนักภูมิศาสตร์เขาบอกว่าเหตุที่ชื่อว่าพาราณสีเพราะว่า ตั้งอยู่ระหว่างแม่น้ำสองสาย คือแม่น้ำพารณากับแม่น้ำอสิ พารณากับอสิแล้วรวมกันเป็นพาราณสี อันนี้เป็นที่มาของชื่อเมือง อันนี้ เมืองสาวัตถีซึ่งเป็นเมืองหลวงของแคว้นโกศลที่ตอน ปัจจุบันและตอนพุทธกาลเนี่ยเป็นเมืองใหญ่ที่ครอบครองมาถึงพาราณสีด้วย สาวัตถีนั้นก็มีที่มาของชื่อ เขาบอกว่า พวกคาราวานหรือกองเกวียนต่างๆเดินทางเข้ามาที่เมืองสาวัตถี พอมาถึงเมืองนั้นแล้วก็มีที่พักใหญ่แห่งหนึ่ง พวกกองเกวียนก็มาพักกันอยู่ที่นั่นแล้วก็จะถามกันจะคุยกัน ถามบอกว่าท่านมีของอะไรมาขายบ้างอะไรนี้ซึ่งภาษาบาลีก็ใช้คำว่า จึงทันดังอัฐิ ท่านมีของอะไรมาบ้าง ฝ่ายตอบก็จะตอบบอกว่า สัพพังอัฐิติสัพพังอัฐิ สัพพังอัฐินี่ภาษาสันสกฤตว่าสรวังอัฐิ สัพพังอัฐิหรือสรวังอัฐิเนี่ย ก็กลายมาเป็นชื่อเมืองสาวัตถี ก็คือสาวัตถี สาวะหรือสัพพะทั้งปวงแล้วก็อัฐิมีก็มีของทุกอย่างว่างั้น คือพ่อค้าที่ถูกถามบอกว่าท่านมีของอะไรมาขาย คนตอบก็บอกมีทุกอย่าง ก็เลยคำว่า มีทุกอย่างเนี่ยก็กลายมาเป็นชื่อของเมืองสาวัตถี แล้วในภาษาสันสกฤต เขาเรียกเมืองสาวัตถีว่า สราวัตตี สราวัตตีอย่างที่เราไปเห็นตอนที่เดินทางเขาใช้ชื่อเป็นสันสกฤต อันนี้ก็เป็นที่มาของชื่อเมือง ทีนี้อาตมาภาพจะกลับไปย้อนเล่าถึงความเป็นมาในประวัติศาสตร์ ในสมัยก่อนก็เมือง พาราณสีซึ่งเป็นเมืองหลวงของแคว้นกาสีนี่ก็เป็นอิสระเป็นแคว้นใหญ่มีอำนาจมาก เคยใหญ่กว่าแคว้นโกศล แล้วมีอยู่สมัยหนึ่งที่ว่า พระราชาแห่งแคว้นกาสีเนี่ยยกทัพไปรบรวมเอาแคว้นโกศลเข้ามาเป็นเมืองขึ้นอยู่ในอำนาจ ตอนสมัยนั้น ผู้ครอบครองแคว้นโกศลเป็นพระเจ้าแผ่นดินเมืองเล็กชื่อว่าพระเจ้าทีคีติ เรียกเต็มว่าทีคีติโกศล พระเจ้ากาสีนี่ต้องการ ดินแดนต้องการขยายอำนาจก็เลยยกทัพไปรบ พระเจ้ากาสีนี่จะปกติจะชื่อตายตัวเลยชื่อว่าพระเจ้าพรหมทัต คือพระราชาองค์ไหนก็ตามขึ้นมาครองแคว้นกาสี อยู่ที่เมืองพาราณสีเนี่ยจะเรียกว่าพระเจ้าพรหมทัต พระเจ้าพรหมทัตแห่งแคว้นกาสีก็ยกทัพไปรบไปรุกรานแคว้นโกศล ฝ่ายพระเจ้าทีคีติโกศลนั้นเห็นว่าตัวเป็นเมืองเล็กมีกำลังน้อยก็ไม่สู้ด้วย ก็ละทิ้งเมืองหนีไป พระเจ้าพรหมทัตแห่งแคว้นกาสีก็เลยเข้า ครอบครองแคว้นกาสีที่เมืองพาราณสีโดยง่าย ในฝ่ายพระเจ้าทีคีติโกศลกับพระราชเทวี ก็หนีออกไปจากเมืองแล้วก็ไปปลอมตัว อาศัยอยู่ที่บ้านช่างหม้อบ้านหนึ่ง ตอนนั้นพระราชเทวีของพระเจ้าโกศลนั้นก็ทรงพระครรภ์แล้ว เมื่อปลอมตัวแล้วก็หลบอาศัยอยู่ระยะหนึ่ง พระราชเทวีก็ประสูติพระโอรสออกมา แล้วก็ได้มาพิจารณาเห็นว่าถ้าหากว่าพระราชโอรสอยู่ด้วยเนี่ย จะไม่ปลอดภัยเพราะว่าถ้าเกิดเขามาพบขึ้นก็จะต้องถูกจับไปด้วยกันหมด ก็เลย เรือนพร ก็เมื่อประสูติพระโอรสแล้วก็เลยคิดว่าถ้าอยู่ด้วยกันจะไม่ปลอดภัย ถ้าหากว่าฝ่ายตรงข้ามคือฝ่ายพระเจ้ากาสีเนี่ย มาพบเข้าก็จะถูกจับไปหมด ก็เลยแยกพระราชโอรสออกไป โดยส่งมาไปไว้ที่ไกลๆพระราชโอรสนั้นเติบโตขึ้นมาก็ได้เล่าเรียนวิชาการต่างๆจนกระทั่งจบ อันนี้ฝ่ายพระเจ้าโกศลกับพระราชเทวีเนี่ยอยู่อาศัยมา ที่บ้านช่างหม้อเป็นเวลานานก็ช่วยงานช่วยการเข้าไป ก็ไม่นึกว่าวันหนึ่งจะถูกจับตัว ก็ปรากฏว่าวันหนึ่งนะช่างกัลบกของพระเจ้าโกศลเองซึ่งเคยรับราชการอยู่ด้วย แต่ตอนนี้ได้ไปอยู่กับพระเจ้าแผ่นดินองค์ใหม่ คือพระเจ้าพรหมทัต ก็ได้มาพบ เจ้านายของตัวเข้า เมื่อพบเจ้านายเก่าของตัวแล้วคงจะต้องการลาภยศ ก็เลยไปบอกแก่พระเจ้ากาสีคือพระเจ้าพรหมทัตว่า พระเจ้าโกศลเนี่ยซ่อนพระองค์ปลอมอยู่ที่บ้านช่างหม้อ ฝ่ายพระเจ้ากาสีนั้นแทนที่จะให้อภัยเรื่องเวลาก็ผ่านมานานแล้ว แล้วที่จริงตอนที่ยกทัพมาลุกลานนั้นทางโน้นเขาก็ไม่ได้สู้อะไรซ้ำเขาก็หนีไป แต่พระเจ้ากาสีพรหมทัตนี่กลับให้ทหารเนี่ยไปจับตัว พระเจ้าโกศลกับพระราชเทวีมา พอจับมาแล้วก็ให้ เอาไปประหารชีวิตเอาไป เขาเรียกอะไรนะสำหรับทำกับเจ้านายนี่ไง ให้ปลงพระชนเนี่ย ให้สำเร็จโทษเลยไงก็ให้สำเร็จโทษเสีย โดยที่ว่ากล้อนตามประเพณีโบราณเขามีการให้กล้อนผมหมด แล้วก็จับ มัด ไส้หลังแล้วก็เอาตัวตะเวนไปรอบเมืองประจาน เสร็จแล้วก็เอาไปที่ตะแลงแกงประหารชีวิต ในระหว่างที่กำลังเอาตัวตะเวนอยู่นี่เองฝ่าย มานพ พระราชโอรสของพระเจ้าโกศลน่ะซึ่งเดี๋ยวนี้เติบโตและชื่อว่าทีฆาวุกุมาร ก็พอดีอยากจะมาเยี่ยมพระราชบิดาพระราชมารดา ก็เดินทางมา ก็รู้ข่าวก็รีบติดตามเข้ามาแต่ตัวเองคนเดียวก็ทำอะไรไม่ได้ก็เสียใจ แต่เศร้าโศกแล้วก็ดูอยู่ทีนี้ฝ่ายพระเจ้า ทีคีติโกศลกับพระราชเทวีเนี่ย ก็เห็นพระราชโอรสมาเนี่ย ก็ทำอะไรไม่ได้ก็เลยพระเจ้าโกศลก็ตรัสสอนเนี่ยตรัสสอนโดยเปล่งพระวาจาสั้นๆบอกว่า อย่ามองยาวไปอย่ามองสั้นไป เวรไม่ระงับด้วยการจองเวร เวรจะระงับได้โดยการไม่จองเวรก็กล่าวซ้ำๆอย่างนี้ อันนี้ ฝ่ายพวกผู้คุม เห็นพระเจ้าโกศลสัตว์อะไรต่ออะไรกับใครก็ไม่รู้ไม่เห็นเนี่ยก็เลยนึกว่าทรงเสียสติเสียพระจริตแล้ว เนี่ยก็ไม่ว่าอะไร ก็ได้แต่พูดว่าพระเจ้าโกศลก็ได้แต่สอนลูกของตัวเองอย่างเนี้ย นี่ฝ่ายทีฆาวุกุมารก็ได้รับฟังโอวาทของพ่อ นะก็เข้าใจความหมาย แต่ว่าใจก็ยังแค้นอยู่นั่นแหละก็ได้แต่ว่าติดตามคอยตามข่าวดู ฝ่าย พระราชบุรุษคนของพระเจ้าพรหมทัตนั้นเมื่อได้ตระเวนประจานพระเจ้าโกศลกับพระราชเทวีไปตามพิธีเสร็จสิ้นแล้วก็นำไปสู่หลักประหาร แล้วก็ได้สำเร็จโทษเสียแล้วก็ฟันพระวรกายเป็นสี่ท่อนแล้วก็ใส่หลุมสี่ทิศอันนี้เป็นตามธรรมเนียมโบราณเขา แล้วก็ตั้งยามรักษาการไว้แล้วก็พากันไป นี้ฝ่ายทีฆาวุกุมารก็หาโอกาสที่จะเข้ามาสู่พระบรมศพเรื่อย จนกระทั่งตอนค่ำได้โอกาสก็เอาสุราแล้วก็เอาอาหาร กับแกล้มต่างๆเนี่ยมาล่อพวกคนยามรักษาการ ปล่อยให้พวกนั้นกินเหล้ากันจนกระทั่งเมา หมดสติแล้ว ตัวเองก็เข้าไปจัดการเอาพระบรมศพเนี่ยขึ้นมาก่อกองไฟ รวบรวมฟืนได้ก็เผา เสร็จแล้วก็ เอาอัฐิคงจะได้เอาไปเป็นที่ระลึกบ้างหรือยังไงก็แล้วแต่ก็แปลว่าจัดการพระบรมศพเสร็จ ตามเรื่องท่านบอกว่าก็พอเสร็จแล้วก็หลีกหาที่ไปนั่งร้องไห้จนพอแก่ใจ แล้วเสร็จแล้วก็มีความแค้นมาก ก็คิดหาทางว่าจะต้อง ทำการแก้แค้นแทนพระราชบิดาพระราชมารดา ก็คิดอุบายขึ้นมา ตอนแรกก็ไปหา ผู้ฝึกคนฝึกช้างเนี่ยอาจารย์ฝึกช้างเขาเรียกนายหัตถาจารย์ คนฝึกช้างของพระเจ้าแผ่นดินก็ไปที่โรงช้างก็ไปรับ อาสาบอกว่าไปขอฝึกงานด้วยบอกว่าข้าพเจ้าอยากจะมาขอฝึกเป็นควานช้างขอรับราชการอยู่ด้วย อาจารย์ฝึกช้างก็รับเข้ามารับราชการแล้วก็มาอยู่กับเขาไประยะหนึ่งเวลาเช้าทีฆาวุกุมารนี้ก็จะลุกขึ้นมาแต่เช้า แล้วก็ มาดีดพิณขับเพลงด้วยเสียงอันไพเราะเพราะแกไปเรียนศิลปะมาแล้ว ตอนที่แกไปอยู่นอกเมืองนั้น นี้โรงช้างเนี่ยธรรมดาก็อยู่ไม่ไกลนักจากพระราชวัง พระเจ้า พรหมทัตนั้นเสด็จบรรทมตื่นตอนเช้าก็จะได้ยินเสียงทีฆาวุกุมารเนี่ย ขับเพลงดีดพิณด้วยเสียงอันไพเราะก็โกรธชอบพอพระทัยก็ให้หาว่าใครนะที่มาขับร้องเสียงไพเราะอ่อนหวานเจ้าแก้วเนี่ยหาตัวมาพอหาตัวมาก็โปรดให้ขับเพลงให้ดีดพิณให้ฟังอีก ก็พอพระทัยบอกว่านี่นะเธออยู่รับราชการกับฉันได้ไหม มานพก็ พระราชกุมารก็ชอบใจก็ขออยู่รับราชการด้วยตกลงก็อยู่รับราชการมา ฝ่าย พระเจ้าพรหมทัตเนี่ยก็เห็นทีฆาวุกุมารนี่เป็นคนดีมีความเรียบร้อย ทำอะไรก็พอพระทัยทุกอย่างก็เลยให้เป็นคน ใกล้ชิดคนโปรดเขาเรียกว่าพวกราชวัลลภทหารคนสนิทเลย เข้ามาอยู่ใกล้ตัวที่สุดแล้วตอนนี้เรียกว่าได้โอกาสเข้ามามากทุกทีทุกที และอยู่มาวันหนึ่งพระเจ้าพรหมทัตก็บอกว่าจะเสด็จออกไปนอกเมืองไปล่าสัตว์ ให้ทีฆาวุกุมารเนี่ยเตรียมม้าเตรียมรถ ทีฆาวุกุมารก็จัดเตรียมเรียบร้อยก็มากราบทูลแล้วก็ ขับรถเฉพาะไปกับพระองค์การในหลวงกับพระเจ้าพรหมทัตเนี่ยสองคนเท่านั้น และทหารก็ติดตามไปห่างๆที่มีกองทัพไปด้วยแต่เฉพาะรถคันนั้นก็มีสองเท่านั้น วิธีท้าวกุมารก็พอออกไปไกลๆแล้วก็หาทางขับรถ ใช้อุบายวิธีจนกระทั่งว่าให้รถเนี่ยห่างจากกองทัพแยกไปคนละทางเลย แยกไปคนละทางนานข้าพเจ้าพรหมทัตก็ทรงเหน็ดเหนื่อยก็บอกทีฆาวุกุมารบอกว่า เราเหนื่อยมากแล้วจะขอนอนพักข้างทางสักหน่อย ก็ทีฆาวุกุมารก็หยุดรถแล้วก็ลงไปพักกันที่โคนต้นไม้ทีฆาวุกุมารก็นั่งขัดสมาธิ และพระเจ้า พรหมทัตก็ทรงบรรทมเอาพระเศียรหนุนบนตักของทีฆาวุกุมาร แล้วด้วยความเมื่อยล้าเหน็ดเหนื่อยมากก็หลับไป นี้พอหลับไปแล้วทีฆาวุกุมารก็มีความแค้นนึกขึ้นมาอีกแล้ว นึกขึ้นมาถึงว่าพระเจ้าแผ่นดินองค์เนี้ยฆ่าพ่อฆ่าแม่ของเรา ก็ความแค้นแรงขึ้นมามากก็บอกเราจะต้องฆ่าเดี๋ยวนี้แหละได้โอกาสแล้ว ก็เอาพระขรรค์ขึ้นมาเนี่ยแล้วชักพระขรรค์ออกจากตักแล้วก็จะฆ่า พอจะแทงก็นึกขึ้นมา คำพูดของพระราชบิดาก็ก้องเข้ามาในหู บอกว่าจงเห็น อย่ามองยาวไปอย่ามองสั้นไปเวรไม่ระงับด้วยการจองเวร เวรระงับได้โดยการไม่จองเวรเลยนะก็ต้องขึ้นมานี้ก็ชะงัก เพราะนั้นก็เอาดาบใส่พระขรรค์มาอีกเดี๋ยวก็ความแค้นก็ขึ้นมาอีกก็ชัก ดาบพระขรรค์ออกมาอีกจะแทงอีกคำพูดของพ่อก็ก้องขึ้นมาก็เก็บดาบอีก ก็ทำอย่างนี้สามครั้ง สามครั้งพอดีพระเจ้าพรหมทัตก็ตื่น แต่ตื่นยังตนกพระทัยทีเดียว แล้ว เป็นทีฆาวุกุมารก็ถามบอกว่า ทำไมพระองค์จึงตนกพระทัยตื่นขึ้นมา พระเจ้าพรหมทัตก็บอกว่าเราฝันร้ายฝันว่ายังไง ฝันว่าลูกของพระเจ้าทีพีปิโกศลมาฆ่าเรา ก็เลยทีฆาวุกุมารตอนนั้นก็แค้นขึ้นมาอีกก็ชักดาบพระขรรค์ขึ้นมาแล้วก็บอกเนี่ย เรานี่แหละคือทีฆาวุกุมารโอรสของพระเจ้าโกศล มาตามเอาชีวิตพระองค์แล้วได้โอกาสแล้ว พระเจ้าโกศลก็ ตกพระทัยเป็นอย่างยิ่งด้วยความหวาดกลัวก็ขอชีวิต แต่ตอนนี้ทีฆาวุกุมารก็อ่อนขึ้นมาอีกเพราะนึกถึงคำพ่อ พอพระเจ้าพรหมทัตขอชีวิตพระราชกุมารก็บอกว่า ข้าพระองค์เนี่ยไม่อยู่ในฐานะจะถวายชีวิตแก่พระองค์พระองค์นั่นแหละจะเป็นผู้ให้ชีวิตแก่ข้าพระองค์ได้ พระเจ้าพรหมทัตก็บอกว่าเราก็ให้ชีวิตแก่ท่าน นั่นก็เลยบอกเอาอย่างนั้นตกลงเราสองคนต่างให้ชีวิตแก่กันและกันไม่เอาโทษแก่กัน แล้วก็เลยเลิกแล้วแต่กันแล้วก็สาบานต่อกันว่า จะไม่ทำร้ายกันและกันต่อไป แล้วพระเจ้า พรหมทัตก็ตรัสถามบอกว่าเนี่ยเอานะอยากจะทราบว่า เธอเนี่ย ทำไมจึงไม่ฆ่าเรานะ แล้วพ่อคือว่าเมื่อกี้นี้ที่ท้าวพระกุมารก็เล่าให้ฟังเหมือนกันว่าที่ตอนที่พระองค์หลับไม่ฆ่าพระเจ้าจะ ฆ่าอยู่แล้วแต่ว่านึกถึงคำพ่อ ว่าอย่างนั้นก็เลยไม่ฆ่าอันนี้พระเจ้าพรหมทัตก็เลยถามว่าที่พ่อพูด ว่าจงอย่ามองยาวไปอย่ามองสั้นไปเนี่ยมีความหมายอย่างไร ทีฆาวุกุมารก็อธิบายว่าที่ว่าอย่ามองยาวไปนั้นหมายความว่า อย่าผูกเวรกันให้ยืดเยื้อนานไปเลย แล้วก็ที่ว่าอย่ามองสั้นไปละหมายความว่าไง อย่ามองสั้นไปหมายความว่าอย่าแตกร้าวหุนหัน อย่าหุนหันแตกจากมิตรมีมิตรก็อย่าได้แตกร้าวจากกันรวดเร็วนะอะไรประมาณนี้ หมายความว่าให้รักษามิตรภาพไว้ให้ยืนยาว อันนี้ก็เป็นคำอธิบายของทีฆาวุกุมารแล้วก็ อธิบายถึงว่าที่ว่าเวรไม่ระงับด้วยการจองเวรเวรระงับด้วยการจองไม่จองเวรเป็นอย่างไรก็อธิบายให้พระเจ้าแผ่นดินฟังพระเจ้าแผ่นดินก็พอพระทัย กลับไปถึงเมืองแล้วก็เลยประกาศให้ผู้อำมาตย์ข้าราชบริพารทราบ ว่านี่คือทีฆาวุกุมารเป็นคนที่ บัดนี้ได้ เลิกจองเวรกันแล้วไม่มีภัยมีเวรต่อกันและพระองค์ก็เลยคืน ราชสมบัติให้แก่ เจ้าชายทีฆาวุกุมารให้ครอบครองแคว้นโกศลต่อไป แล้วก็พระราชทานพระราชธิดาให้ด้วย ก็เลยเข้าใจว่านี่แหละพอพระเจ้า พรหมทัตสิ้นก็คือชาวกุมารก็คงจะได้ครองทั้งสองเมือง ดังนั้นก็ แสดงว่าตอนแรกเนี่ยกาสีเนี่ยเป็นฝ่ายที่รบชนะโกศลเป็นแคว้นใหญ่กว่า แต่ผลที่สุดเดี๋ยวนี้ กลายเป็นว่ากาสีอยู่ในแคว้นโกศลไปแล้ว และตอนหลังยังมีเรื่องมาอีกเป็นเรื่องของพระเจ้ากังสะแห่งแคว้นโกศลที่ไป รุกรานแคว้นกาสีไปยึดกาสีได้คือหมายความว่าในระยะต่อมาก็ คงจะมีการเป็นอิสระต่อกันอีกแล้วก็แต่ในที่สุดผลที่สุดสุดท้ายก็คือว่า แคว้นกาสีก็ไปเป็นเมืองขึ้นไปเป็นส่วนหนึ่งอยู่ในแคว้นโกศล ตามที่ปรากฏในพุทธกาล เนี่ยโดยภาพก็เล่าเรื่องเก่าให้โยมฟัง คือโยมอาจจะ มองเห็นภาพของเรื่องในอินเดียชัดยิ่งขึ้น อย่างไรก็ตามไม่ว่าแคว้นกาสีหรือโกศลก็ตาม หลังพุทธกาลต่อมาอีกระยะหนึ่งก็หมดไปด้วยกันนั่นแหละเดี๋ยวนี้ในประเทศอินเดียเราก็มีแต่ประวัติศาสตร์เท่านั้น ไม่มีทั้งกาสีไม่มีทั้งโกศล มีแต่ประเทศอินเดียที่มีเมืองเดลีเป็นเมืองหลวง นี่ก็เป็นเรื่องของอนิจจังความไม่เที่ยงแท้แน่นอน อาณาจักรที่เคยเล็กก็เคยใหญ่ขึ้นมา อย่างพอนี่ก็เป็นเรื่องของอนิจจังความไม่เที่ยงแท้แน่นอน แคว้นเล็กก็กลายเป็นแคว้นใหญ่ได้แคว้นใหญ่ก็ต่อมาก็สูญสิ้นอำนาจก็สลายไปแล้วก็มีอาณาจักรใหม่เกิดขึ้นแทนก็เป็นอย่างนี้เรื่อยมา คติสำหรับเราก็คือว่าให้รู้เท่าทันความเปลี่ยนแปลงความไม่เที่ยงแท้เหล่านี้ แล้วก็ทำจิตใจให้ ปลอดโปร่งผ่องใสอยู่ได้ตลอดเวลาไม่ตกอยู่ในอำนาจของความเปลี่ยนแปลงเหล่านั้น แล้วก็มีจิตมีหน้าที่จะเร่งทำไปด้วยความไม่ประมาทเพื่อให้ ความเปลี่ยนแปลงนั้นเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีงามเปลี่ยนแปลงไปในทางที่น่าปรารถนาคือเจริญก้าวหน้า แต่ถ้ามันมีอันเป็นไปมันเปลี่ยนแปลงไปในทางร้ายเราก็รู้เท่าทันมันอีก ก็ไม่ต้องไปเศร้าโศกเสียใจให้เกินควรแล้วก็พยายามที่จะแก้ไขให้มันดี ถ้าทำอย่างนี้ก็เรียกว่าปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้า อนุภาพก็เล่าเรื่อง เมืองพาราณสีมาเป็นเวลาพอสมควรสำหรับวันนี้ก็ขออนุโมทนาโยมเพียงเท่านี้ก่อนเลย